ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องพบพระเจ้าทุกคนเนาะ ก็ปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าหน่อยค่ะฮาเลลูยาเอเมนขอบคุณพระเจ้าเนาะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มาในคริสตจักรและขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำทุกย่างเท้าของเราทุกก้าวเดินและการกระทำทุกคำพูดพระองค์ทรงอยู่ด้วยก็ขอบคุณพระเจ้า ทุกก้าวต่อก้าวและวันต่อวันคืนต่อคืนที่เราติดตามพระเจ้าแล้วเราไม่ขาดพระพรพี่น้องก็ขอบคุณพระเจ้าในเช้านี้ที่เราจะมาแบ่งปันพระพรกัน สวัสดีพี่น้องบ้านตะจูมเนาะนานๆทีหนึ่งก็ขอบคุณพระเจ้าอยากให้มาทุกอาทิตย์นะคะ พี่น้องใครมีพระพร
มาใหม่เลย
เอาบ่ อาจำไม่ได้โอ้ย
ชื่อหน่อยถามชื่อหน่อยมาจาก
อ๋อ ชื่ออะไรคะคุณแม่
ลุกขึ้นว่าให้ฟังไง
จ้า
ชื่อชื่อว่าชื่ออะไร ชื่ออะไรบอกหน่อย
ชื่ออะไรเขาบอกแม่เป้ย แม่เป้ยแม่เป้ย
ชื่อ
อ๋อแม่เป้ยยินดีต้อนรับค่ะ เอเมนค่ะ พี่น้องพระพรค่ะพระพรเอามาแบ่งปันค่ะพี่น้อง มีไหมคะ พี่น้องกันทะลักนะพระพรเยอะที่สุดในโลกเลย เอเมนมีอีกแล้วพี่น้องก็ได้ยินอีกแล้ว ปรบมือให้หน่อยค่ะ
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็สวัสดีอีกหลายๆรอบก็ได้นะคะสำหรับลูกพระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็ ขอบคุณพระเจ้าที่เลี้ยงดูอีกครั้งหนึ่งอีกนะคะ ก็ การข้าพเจ้าที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับก็เป็นความจริงนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็หลังจากที่กรีดยางที่หลังบ้านเขาก็ไล่ไล่ไล่มาก็ใกล้จะหมดแล้วเหลืออยู่ห้าหกแถว ขอบคุณพระเจ้านะคะที่โรงงานปิด ทีนี้เราก็ได้เปรียบเราก็จะกรีดยาวเลย ขอบคุณพระเจ้านะคะ แต่ แต่พระพรไม่หมดนะคะ พระเจ้า พระเจ้าเลี้ยงดูอีก เพื่อนของพ่อน้องอาร์ตก็ โทรมาหาวันนั้นบอกว่าที่ข้างสะพานสามสิบไร่ เขาก็จะตัดเหมือนกันนะคะ เขาก็ให้ เราไปกรีดเอา แล้วก็สัญญาถึงเดือนมิถุนา ถ้าเขาไม่ตัดหรือโค่นง่ายก็กรีดไปเรื่อยๆ เขาบอกขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ ให้เรา มีกินแล้วก็มีใช้โดยไม่ขัดสน แต่ถึงไม่ร่ำรวยแต่เราไม่ขัดสนนะคะ มี ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามาหาพระเจ้ามาแสวงหาพระเจ้ามา จ่ายราคาที่จะมาพบพระเจ้าที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เลี้ยงดูตลอดเวลาที่ในการเดินทางที่มานี่ก็ ความทุกข์ยากลำบากเราก็ ก็ขอบคุณพระเจ้าได้ทุกอย่างนะคะ ถึงเราจะเผชิญได้ เราเผชิญได้ทุกปัญหาและเพื่อพระองค์จะให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งและต่อสู้ได้กับ ทุกอย่างขอบคุณพระเจ้านะคะสามสิบไร่ถ้าพี่น้องสนใจจะไป ร่วมกรีดด้วยก็ไปรับพระพรด้วยกันนะคะไม่ไม่ห่วงนะคะจะได้แบ่งปันช่วยกันพี่ประสงค์อยากไปก็เชิญนะคะเพราะว่าที่สามสิบไร่นะมีบ้านมีไฟมีน้ำพร้อม พี่น้องสนใจก็ไปร่วมรับพระพรได้นะคะไม่ห่วงขอบคุณพระเจ้านะคะที่เลี้ยงดู ข้าพเจ้าคิดว่าพระเจ้ามีจริงๆจริงๆแล้วก็ ข้าพเจ้าคิดว่า สิ่งที่เห็นได้ง่ายที่สุดคือการแบ่งปัน ขนมปังห้าก้อนทำไมปลากับปลาสองตัวทำไม การแบ่งปันถึงไม่สิ้นสุดเพราะว่าการให้ไม่มีหมดวันหมดนะคะพี่น้องพระเจ้าจะอวยพรและเติมเต็มให้เราตลอดเวลาถึงจะไม่มากไม่ร่ำรวยแต่พระเจ้าไม่ให้เราขัดสนขอบคุณพระเจ้านะคะและสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าเห็นจริงๆก็คือ ถ้าพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ในชีวิตพี่น้องคนใดพระเจ้าก็ทำได้เหมือนน้องอาร์ตผู้คนมากมายก็จะชี้ไปที่น้องอาร์ตว่าไม่รอดอะไรก็ไม่รอดแม้แต่ทหารในสิบอะไรก็บอกว่าไม่รอดแต่พระเจ้าทำการอัศจรรย์ให้คนเห็นว่าลูกพระเจ้าพระเจ้ายิ่งใหญ่ทำได้ถ้าพระเจ้าไม่ให้ติดก็ไม่ติดขอบคุณพระเจ้านะคะที่กันทรลักษ์วันนั้น วันสุดท้ายนะคะพี่น้องใบแดงเยอะเพราะว่า คนผ่อนผันเยอะมากแล้วก็คนสมัครน้อยใบแดงเยอะจริงๆนะคะวันสุดท้ายด้วยขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้ายิ่ง
มา มามามาเล่าความตื่นเต้น มาเล่าความตื่นเต้นไม่ใช่ต้องการ
เชิญน้องอาร์ตมาเล่าความตื่นเต้นหน่อยค่ะก็จะได้เป็นพระพร
มีมีมีหัวแดงอีกคนหนึ่งซึ่งวันที่สิบเอ็ดนี้จะไป
ค่ะ ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะก็ก็เชิญน้องอาร์ตค่ะว่าตื่นเต้นแค่ไหนค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะ
อธิษฐานแบบไหนถึงรอด <laughs> อธิษฐานยังไงถึงรอด สอนคนสอนคนหัวแดงนั่นหน่อย
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องอาร์ตที่พระเจ้าทรง ช่วยและปกป้องคุ้มครองน้องอาร์ตที่ให้ผ่านพ้นในการ จับใบดำใบแดงไปพระบิดาเจ้าข้าและลูกก็เชื่อว่าการทรงนำและแผนการนั้นมาจากพระเจ้าพระเจ้าจะให้น้องอาร์ตมารับใช้พระเจ้าแล้วก็ในตลอดไปนี้ก็ขอให้น้องอาร์ตที่จะมีหัวใจที่จะรักพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรจากชีวิตเราพระเจ้าต้องการใจเราขอให้น้องที่จะมอบใจให้กับพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้าที่จะเห็นในที่ความรักและความตั้งใจของเราที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปและขอพระเจ้าที่จะอวยพรน้องอาร์ตให้เป็นพรต่อพรไปอีกพระบิดาเจ้าข้าขอให้เป็น ผู้นำพระองค์เจ้าข้าที่พ่อแม่เขาได้ ส่งไม้ผลัดให้ในอนาคตให้เขาได้เป็นศิษยาภิบาลในวันข้างหน้าเพื่อจะรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลมากมายและให้เป็นพระราชกิจของพระองค์ขอให้คนคนนี้พระองค์เจ้าข้าที่จะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าอย่างล้นหลามพระองค์เจ้าข้าฮาเลลูยาแล้วก็อธิษฐานเผื่อน้องปุ๊กพระองค์เจ้าข้าถ้าพระเจ้าจะเมตตาพระองค์เจ้าข้าที่จะให้เขาพระองค์เจ้าข้าที่จะรับใช้พระเจ้าเหมือนน้องอาร์ตก็ขอให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์เมื่อถึงวันนั้นพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงสำแดงความรอดให้กับเขาพระองค์เจ้าข้าเปิดพระองค์เจ้าข้าเปิดฟ้าสวรรค์พระองค์เจ้าข้าและก็เปิดทางพระองค์เจ้าข้าขอให้จิบได้พระองค์เจ้าข้าที่ตามที่พระประสงค์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของเขาแต่อย่าได้เป็นไปตามใจปรารถนาของเขาเถิดพระองค์เจ้าข้าลูกขอฝากมอบน้องอาร์ตที่ผ่านมาแล้วแล้วก็น้องปุ๊กที่จะยังจะก้าวต่อไปอีกที่เราจะรอลุ้นด้วยกันแต่เราจะวางใจในพระเจ้าและเราจะขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน
ให้ให้เขาได้พูดหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงตอนอธิษฐานกับตอนจับ
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ก็ในช่วงเวลาที่ได้เกณฑ์ทหารเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ก่อนจะถึงวันเกณฑ์ทหารมีความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้แดงหรือดำ ก็กึ่งกึ่งกึ่งหลับกึ่งตื่นครับ แต่จะมาตื่นช่วง ตีตีห้าตีห้าครึ่งแล้วก็หลับต่อแล้วก็ตื่นขึ้นมาใหม่ครับกึ่งหลับกึ่งตื่น เพราะว่าเรามีความรู้สึกที่ตื่นเต้นอีกอย่างก็คือผู้ชายทุกคนรุ่นรุ่นผมประมาณเนี้ยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มันก็เป็นครั้งแรกของทุกๆคนที่จะต้องไปจับใบดำใบแดง จริงๆคือมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของลูกผู้ชายหรอก แต่มันเป็นสิ่งที่เขาบังคับที่จะทำให้เรานั้นเข้าไปเป็น เอ่อทหารของเขาจริงๆใช่ครับเขามันเป็นสิ่งที่เขากำหนดมาให้เรานั้นต้องไปจับใบดำใบแดง ในในความคิดของผมคืออยากให้มีการสมัครใจมากกว่า เพราะว่าแล้วก็เพิ่มสวัสดิการแทน ผมเชื่อว่ามันก็มีคนที่แบบสมัครเยอะแน่นอน เพราะว่าในรุ่นของผมเนี่ยมีคนสมัครเยอะ เยอะพอสมควร แม้แต่คนที่เข้าไปในกลุ่มที่จะไปวัดส่วนสูงไปวัด เอ่อรอบอกเนี่ยก็สมัครไปแล้วตั้งสี่คน อย่างนี้ครับ ในในกลุ่มประมาณเอ่อยี่สิบคนก็ไปแล้วสี่ เอ่อ ก่อนที่จะจับนั้น ผมไปตั้งแต่เช้า แต่ไม่ได้ไม่ได้ไปรายงานตัว เพราะว่าเขาบอกว่าเรามาสาย มาสายตอนนั้นที่เราไปเช้าตั้งเจ็ดโมง เราก็ไปนั่ง แต่แต่แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ไล่ว่าน้องออกไปก่อน รอรอมารอบสองนะ เราก็รอจนไปถึงบ่าย ถึงจะได้รายงานตัวถึงจะได้วัดรอบอก และเขาก็บอกว่าเรามาช้า โทษโทษโทษประชาชนอีก <laughs> โทษประชาชนอีก แต่ไม่ได้โทษหน้าที่การทำงานของ เอ่อเจ้าหน้าที่เลย เจ้าหน้าที่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์เล่นลูกบิด ให้เราไปนั่งรอ รอทำไมก็ไม่รู้ รอเอกสารมาเรียกรายชื่อ ซึ่งการทำงานของเขาก็ช้า อันนี้คือก็ขอตำหนิหน่อย เพราะว่ามันกว่าจะได้จับมันรู้สึกว่าเราเสียเวลา เพราะว่าเราตื่นเต้น ตื่นเต้น แล้วมีแต่คนบอกว่าเรานั้นไม่รอดไม่รอด เพราะว่าด้วยลักษณะทางกายภาพของเรา ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ หมู่แล้วก็จะเป็นจ่าบอกว่าน้องน้องไปลพบุรีกับพี่ไหม น้องไปอุดรกับพี่ไหม ประมาณนี้ครับ เพราะว่าตอนที่เราวัดส่วนสูงวัดรอบอก รอบอกก็เกือบร้อยครับ ส่วนสูงก็ร้อยเจ็ดสิบ หลังจากนั้นก็ไปตั้งแต่เช้าห้าโมงเย็นได้จับ พอใกล้จะจับปุ๊บ เขาก็ถามว่าน้องอยากได้ใบอะไร ยิ้มหน่อย เขาบอกยิ้มหน่อย อยากได้ใบอะไร ใบดำหรือใบแดง พอจับมาปุ๊บ ดำ เป็นความรู้สึกที่ดีใจมาก มันก็เลยรู้สึกว่าเราขอบคุณพระเจ้ามากๆ สิ่งที่คนอื่นบอกว่าเราได้แดงนะ ได้แดงนะ ได้แดงนะ สุดท้ายก็ผลออกมาเป็นดำ รู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้ามากๆ แล้วมาวันนี้เป็นวันเกิดของผมเองครับ วันเกิดของผม Happy Birthday
ตัวเอง
ให้ให้ตัวเองด้วย Happy Birthday to me ครับ ใบดำนั้นก็เป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าอาจจะแบบว่าเรียกใช้เราให้เป็นผู้รับใช้
เอเมน
เป็นเป็นผู้รับใช้
ไอสอบอลเสียงดังนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติ
เอ่อ
คนรอบข้างหรือ
โอเค
สมัครสมัครเรียนพระคัมภีร์เลยคุณต่อไปนี้
ลืม เอเมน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 
หรือรับใช้พี่น้องทุกๆคนอะไรประมาณนี้ครับ ก็รู้สึกว่าดีใจนั่นคือของขวัญที่มาจากพระเจ้า ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือมันก็เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นอยู่อยู่ภายในใจ อาจจะบอกอะไรไม่ได้ อธิบายอะไรไม่ได้เยอะ ก็ถือว่านั้นเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่า
คำอันนี้คำ
เราคิดมาตลอดเลยตั้งแต่อายุสิบแปดว่า
ว่า
เราจะได้ไปอะไร
ว่าจะไปใช่ไหม
พอมาถึงวันนี้จริงๆ ก็ได้ดำก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆครับ ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรครับ
ตบมือให้กับพระเจ้าหน่อยครับ อยาก พี่น้องบ้านประจุมครับ มารายงานมาขอบคุณพระเจ้าหน่อย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ปีไม่ได้คุย ไม่ได้ออกเวที มาทั้ง มาทั้งหมู่บ้านเลยก็ได้ครับ
เอ้ย ผมเบียร์
พี่น้องบางคนเขาไม่รู้จักนะครับ แบบแม่ แม่ศรีคุณการ เอ่อ ใครอีกนะ อีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
ไปเบียร์สลับนี่
นะ
เชิญค่ะ
เบียร์ต้อง
มาด้วยกัน เพราะว่าคเนียเรื่อง
นี่แนะนำตัวอ้วนมีด้วยชื่ออะไร
มาคุณพาคุณพ่อมาด้วยอธิษฐานเผื่อคุณพ่อเป็นมะเร็งพรุ่งนี้จะไปคีโมอีกรอบหนึ่ง
ไปต้องหันหลัง ไปต้องหันหลัง ออกไปโชว์ให้พระเจ้าได้เห็นหน่อย รอพวกเรา
อะไรนะไอ
พวกเราอธิษฐาน
ไม่ได้มาจนเขาลืมชื่อกันหมดแล้ว อะไรประมาณนี้ สวัสดีครับ
อายุได้ละ
ขอบคุณพระเจ้าหน่อย เขาบอกว่าตอนนี้ ในการรักษา
ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะตั้งแต่แต่ก่อนที่ แต่ก่อนที่หนูมาโบสถ์เนาะหนูมาตลอดเลยใช่ไหมคะทีนี้พอหนูก็ไปทำงานที่อุบล ทีนี้ก็ไปทำธุรกิจขายเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองเนี่ยค่ะก็พระเจ้าอวยพรตลอดไม่เคยลืมพระเจ้าเลยค่ะอธิษฐานทุกปีเลยค่ะทีนี้ทีนี้พ่อไม่สบายก็เลยพ่อมานี่ก็เลย พาพ่อมาแล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่นี่ตลอดนะคะ ก็พระเจ้าอวยพรแม้กระทั่งรถสองคันเนี้ยข้าพเจ้าก็พระเจ้าอวยพรหมดแล้วก็ทำสวนอะไรก็พระเจ้าก็อวยพรข้าพเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะไม่เคยลืมพระเจ้าค่ะเพียงแต่ว่ายังไม่มีรถตอนนั้นเพราะว่าอยู่ที่อุบล
อ่าคุณพ่อชื่ออะไรนะลืมชื่อคุณพ่อ ไม่เคยถามชื่อเลย ฮะ เพื่อน โอเค โอเคอธิษฐานเผื่อคุณพ่อเพื่อนเนาะท่านเป็นมะเร็งอยู่ขอพระเจ้าทรง รักษาพระเจ้าทรงเป็นกำลังแก่ท่าน ฮาเลลูยาพระเจ้าในนามพระเยซูอธิษฐานเผื่อพ่อเพื่อนพระเจ้าที่จะได้รับการเยียวยารักษาโดยความเชื่อผู้ที่อธิษฐานเผื่อวันนี้เขาจะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าขอร่างกายใหม่ในนามพระเยซูขอการเยียวยาพระเจ้าในนามพระเยซูขอการอัศจรรย์ในนามพระเยซูพระองค์ทรงฟื้นแล้วพระเจ้าวันนี้พระองค์ทรงอยู่กับพ่อเพื่อนพระเจ้าทรงอยู่กับพี่น้องทุกคนที่อธิษฐานพระเจ้าขอพระเจ้าทรงรักษาท่านในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
หมดยก
น้องน้องเสื้อชมพูชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องนิ้งค่ะ
น้องนิกครับก็อธิษฐานเผื่อน้องด้วย น้องนิกแล้วก็แม่แม่อะไรนะ ฮะ โอเคอ่ะคุณพ่ออยากพูด
ผมก็ขอพระพุทธพระคุณพระเจ้าชีวิตผมไม่เหลือเลยทีนี้
บอกไปที่บอกว่า
มะเร็งวาระสุดท้ายของผม ก็ไม่มีอะไรที่มาพึ่งพาอาศัยแล้ว คุณบอกว่าพระเจ้า คนเดียวคือพระเจ้า เยซูคนเดียวที่จะช่วยชีวิตของผม โดยชีวิตของผมคุณหมอบอกว่าวาระสุดท้าย ก็ไม่มีอะไรใครที่ไหนก็จะช่วยไม่ได้ มีแต่พระองค์คนเดียวนะขอบคุณมาก
อาเมนตบมือให้กับพ่อเพื่อนหน่อยครับ เราเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับท่านและพระเจ้าจะทรงรักษาให้หายในนามพระเยซูอาเมน อาเมนนะครับ น้องน้องน้องนิก ชื่อนิกใช่ไหมครับโอเคอธิษฐานเผื่อน้องให้สุขภาพแข็งแรงสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยพระเจ้าวันนี้น้องนิกมาหาพระองค์มาหาพระเยซูขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอยู่กับน้องพระเจ้าให้เขาได้ระลึกถึงพระเจ้าได้ ฝันเห็นพระเจ้าให้ได้คิดถึงพระเจ้าและได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าดูแลปกป้องให้เติบโตเป็นเด็กดีเป็นผู้รับใช้พระเจ้าและเจริญงอกงามสมวัยพระเจ้าขอพระเจ้าอยู่ด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เออโอเคพระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือวันนี้พระเจ้าที่พ่อเพื่อนนั้นจะได้รับการ เยียวยารักษาพระเจ้าขอกำลังเรี่ยวแรงนั้นที่จะรื้อฟื้นให้เป็น วัยหนุ่มกลับคืนมาพระเจ้าการเป็นมะเร็งตรงไหนขอพระเจ้าขจัดออกไปในนามพระเยซูให้ความเชื่อของท่านเกิดผลในนามพระเยซูการได้เป็นผู้ประกาศข่าวของพระเจ้าว่าพระเจ้ารักษามะเร็งพระเจ้าค่ะในนามพระเยซูอาเมนอาเมน อาเมน อาเมน โอเคครับใครอยากพูดอะไรอีกไหม อาเมนตบมือให้กับพี่น้องบ้านตะจูมด้วยครับ อ่ะไปต่อไปเลยครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้า มีอีกไหมคะพี่น้อง อ่าข้าพเจ้าก็อยากขอบคุณพระเจ้า ก็อาทิตย์ที่แล้วเนาะอาทิตย์ที่แล้วอ่าสตาร์ทรถได้แต่หาอ่า เข้าเกียร์ถอยไม่ได้ แต่อาทิตย์นี้เข้าเกียร์ได้น้ำมันหมด ได้รถยู่ ไม่ใช่ว่าให้ยู่สองคนกับเตเต้เพิ่นทั้งทั้งที่มันไม่มีน้ำมันเพิ่นก็บอกยู่ยู่เผื่อมันมีหลงเหลือมันจะได้ติดเพิ่นว่าถ้ามันติดแล้วเราจะได้มาเติมเพิ่นว่าโอ้ยจะก็รู้อยู่ว่ามันหมดยังจะให้ยู่อีกสองคนเตเต้แบบเหนื่อยแบบ บอกไม่ถูกเลยขนาดมานั่งที่โบสถ์ยังไม่หายเหนื่อยพี่น้องทีนี้ก็เมื่อกี้ก็มีสงครามแย่งน้อง อ่าได้ไม้แต่ไม่มีใครจะเอาไม้เมื่อกี้นี่จะเอาน้องแย่งกันจะเอาน้องจะเลี้ยงน้องขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่แบบครอบครัวของพระเจ้าก็ในแต่ละวันมันก็มีมีวันแบบ กระวนกระวายมีความวุ่นวายอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วพอวันอาทิตย์ก็มาคูณสองอีกขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เมื่อเช้าก็สามโมงคือแบบ speed แล้วนะพี่น้อง speed ทุกอย่างแล้วนะว่าประมาณสามโมงครึ่งก็ได้อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวมาสุดท้ายก็สายเหมือนเดิมก็ขอบคุณพระเจ้าแต่อย่างน้อยๆก็ยังได้มากะว่าจะมาให้ถึงมาให้ทันยายลาดจะได้เปลี่ยนรถก็ไม่ทันก็ขอบคุณพระเจ้าก็มาถึงคริสตจักรคือ เอาใจให้พระเจ้าก่อน ทุกอย่างค่อยว่ากันทีหลังเพิ่นก็เอาแกลลอนมาด้วยซื้อน้ำมันไปเติมใส่ แล้วก็พี่ดอนอธิษฐานเผื่อด้วยนะอาทิตย์หน้าก็เป็นเวรยายเต้แล้วขออย่าให้มีอุปสรรคสิ่งใดอีกเลยขอให้มีแต่อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าขอให้แบบผ่านฉลุยก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ มีไหมคะพี่น้องถ้าไม่มีเราจะทำการต่อไปอ๋อพระศูนย์ตบมือพระศูนย์หน่อย
อ่ะขอบคุณพระเจ้า เออ เพราะว่า ผมก็ได้เสียพระเจ้ามาโอ้โดนเราเกือบพอยี่สิบปีแล้วเอออยู่กับพระเจ้า เออไปใส่กันร้องเพลงของพระเจ้า ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ร้องเพลงของพระเจ้า ก่อนสินอนอ่านพระคัมภีร์ อ่านพระคัมภีร์แล้วอธิษฐานนอนเอออยู่กับพระเจ้าเอาไปใส่เขาจะป่าพระเจ้านะครับเด้อเออเวลากินข้าวกินน้ำด้วยกันเขาต้องอธิษฐานกับพระเจ้าให้พระเจ้าขับสิ่งที่บ่ดีในอาหารการกินเฮานี่ออกไปให้มัน จากโรคภัยไข้เจ็บจากเฮาไปให้มีแต่อาหารดีเข้ามาเสริมสร้างในร่างกายเฮาให้เฮาอธิษฐานเพื่อกับพระเจ้านำเอ้ล่ะพี่น้องทุกคนไปใส่จะขาดพระเจ้าเออก่อนสิลงเฮียนลงซ่านไปเข้าป่าเข้าดงเฮาต้องอธิษฐานกับพระเจ้าไว้ พระเจ้าเป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมาในแผ่นดินโลกอ้าวต่อไปนี้ผมจะอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกคนที่ได้มารวมสามัคคีธรรมนี้สาธุการพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาและประทานบาทและมอบสำราญปลอดภัยกับพระองค์ขอพระองค์ทรงปกป้องพี่น้องร่วมสามัคคีธรรมวันนี้เป็นวันสะบาโตของพระเจ้าพระเจ้าอยู่เบื้องบนทรงมาดูแลพี่น้องทุกคนให้ขับความวิญญาณชั่วให้ออกไปให้ห่างไกลขอให้มีแต่กำลังที่ดีมีพระพรจากพระเจ้าพระเจ้าอยู่เบื้องบนดูแลพี่น้องการกินทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้โรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนพระเจ้าดูแลรักษาเป็นอย่างดีขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมนอาเมนขอบคุณพระเจ้า อ้าวต่อไปจะร้องเพลงของพระเจ้าจากเพลง องค์พระคริสต์ทรงฤทธิ์ฤทธิ์ฤทธิ์ความมรณะ จิตกะขอสรรเสริญ ข้าจึงมีเสรีพ้นความมารซาตานจิตข้าขอสรรเสริญ จิตข้าขอ สรรเสริญ พระเยซูเป็นผู้ประเสริฐฉันมาบังเกิดและเป็นมนุษย์ธรรมดา อยู่บนสวรรค์นิพพานนั้นลงมา มาอยู่เวียงฟ้า มาตายแทนเรา ขอให้องค์พระเยซู เลี้ยงดูแลมนุษย์ทุกคนขอให้ จิตวิญญาณขอให้พบพานละสวรรค์เลี้ยงโลก ได้พบพานละสวรรค์เลี้ยงโลกอาเมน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 ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าต่อไปเราก็จะทำการถวายทรัพย์เนาะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยาร้องเพลงนี้ด้วยกันครับชีวีเราอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ใน กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ข้าสรรเสริญด้วยสุดสิ้นทุกสิ่ง ด้วยสุดสิ้นกำลังด้วยสุดสิ้นชีวิตด้วยสุดสิ้นจิตใจความวางใจอยู่ในพระองค์ ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ชีวิตเราอยู่ในพระองค์กำลังเราอยู่ในพระองค์ความวางใจเราอยู่ในพระองค์ในพระองค์ ในพระองค์ อธิษฐานเผื่อทรัพย์
เราเข้ามือที่ถวาย สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระเยซูสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าแต่พระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า ผู้ทรงนำพาชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงอวยพรน้ำมือของเรา ผู้ทรงอวยพรในหน้าที่การงานของเราธุรกิจที่เรามี และทุกตารางที่พระองค์ทรงได้มอบให้กับเรานั้น วันนี้เราได้เอาทรัพย์มาสู่สู่ท้องพระคลังของพระองค์ ขอให้ก้อนทรัพย์นี้จะเกิดผลมากมายในพระราชกิจของพระองค์ ขอให้ทรัพย์นี้พระองค์เจ้าข้าจะเกิดผลมากมายในแผ่น ของพระองค์และขอพระเจ้าทรงอวยพรมือทุกมือที่ยื่นถวายและใจทุกใจที่เขายื่นถวายมานี้ที่เขาจะไม่ขัดสนสิ่งใดแต่ยังมีผู้ใดที่เขายังไม่มีมาถวายแต่ในภายภาคหน้าขอพระเจ้าทรงอวยพรเขาให้เขามีมาถวายเพื่อรับใช้พระเจ้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกๆคนที่ก็จะมีอย่างยสันพูนล้นพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงประทานสุขภาพร่างกายและจิตใจขอให้มีแต่มีใจที่มีแต่สันติสุขที่มาจากพระองค์เราขอฝากมอบทรัพย์นี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยาอ่า ต่อไปเราจะฟังพระวจนะคำของพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะสถิตอยู่กับเราทุกคนที่เราจะ ดูแลซึ่งกันและกันนะพี่น้องที่เราจะไม่หลับไหลแต่ขอให้พระคำของพระเจ้าจะหว่านลงในดินดีในชีวิตของเราขออย่าให้มารมันจะมา แย่งชิงเอาไปได้แต่ขอให้อยู่ในใจของเราที่เราจะศึกษาพระคำกับพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ของเราเชิญค่ะขอบคุณค่ะ